이렇게 넓은 거잖아요, 그렇죠?
คือโซฟามันกว้างขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ มันกว้างมากเหมาะให้คุณเลย เริ่มจะสวัสดี อยู่ดีๆก็สนุกขึ้นมา
저 이렇게 무섭게 해야죠.
คือเวลาพี่คนนี้เป็นพิธีกรเขาน่ากลัวแบบนี้เหรอคะ
Happy birthday to you.
ใช่ใช่ใช่ เยี่ยมมากเลยฮะ บอกเขาฮะ Happy birthday เสียงโนฮะเสียงก็เป็นเสียงนี้ด้วย
Birthday to you.
Happy birthday to you ลองสิฮะลองสิแจอุกได้ทักไปพูดคุยถามไถ่กับครอบครัวแล้ว ใช่ O ไม่ใช่ X ตอบฮะหนึ่งสองสามตอบ
뭐 어떻게 뭐 이렇게 해줘?
มาแบบนี้เลยเหรอ
One two three pose. One two three pose. One two three pose.